สวัสดีครับ อุ้ย ปิดได้ยัง อันนี้แก้วตา หนูแก้วตาเขาเจอไฟสีส้มๆครับ เจอไฟใหม่เขาเหมือนกับว่าเขามีของเล่นใหม่มาให้เขาล่อตาล่อใจอีกแล้วครับ ดูลูกกระตาเขา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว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 ไปหาเขาก่อน โอ้โอ้โอ้ สีลม สีลม นี่ เขาเจอไอ้ไฟเนี่ยครับ ไฟสีส้มเนี่ยครับ ไฟไล่แมลงครับ เขาสนใจเขาวิ่งมาเล่นครับ ของเล่นใหม่ครับ เขายังไม่ชินครับ เขาเจอสิ่งแปลกใหม่อีกแล้วแก้วตา วันนี้เขาก็จะมาสำรวจ นะครับ เขาจะมาสำรวจหลอดไฟ ไปนู่นแล้ว สว่างเลยครับผม ขนาดถ่ายคลิปกลางคืนนะครับ ยังสว่างขนาดนี้ เห็นน้องแก้วตาพี่นพรัตน์ชัดเจนเลยครับ จ๊ะเอ๋ ถอยเร็ว
มานี่ มานี่
ดูครับ เห็นแต่ลูกกระตานะครับ ตาขาว น้องแก้วตา เพิ่งมาติดไฟครับ ติดไฟล่อไล่แมลงให้เขา นี่เขาก็เหมือนสนใจครับ <laughs> เจอของใหม่เขาก็ต้องไม่ชินเป็นเรื่องธรรมดาครับ แก้วตา พี่นกก็กำลังขยับเข้าอีกครับ ยาวเกินครับ ดึงของในบ้านไปเล่นพังหมดเลย พี่ชายสุดหล่อ แก้ว แก้วขึ้นขอนไม้เร็ว ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย ขึ้นขอนไม้ดูหน่อย <laughs> ขี้เล่นครับแก้วตา ไอ้ ชัดแจ๋วเลยครับ แม่เดือนฉายชัดเจนเลยครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เปลี่ยนมุมมองครับ เปลี่ยนมุมมอง เป็นคลิปสั้นๆ ตอนกลางคืนครับ ถ่ายปฏิกิริยาของแก้วตาครับ คือว่าเขาสนใจเนาะครับ ได้มาถ่ายให้พี่ๆ FC ดู เป็นคลิปแก้เบื่อกันครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไปกันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ